ฮอตสปอร์ตสวัสดีครับ วันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม 2565 ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลสเตอร์ซิตี้พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้บอลคู่นี้นะครับ จะเตะกันที่สนามกีฬา King Power Stadium เวลา 18:30 น.เป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับ แอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอล และข่าวสารฟุตบอลตลอด 24 ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย @hotsport แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับ สวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติ และกิจกรรมดีๆ ที่มีให้ท่านทุกวัน อย่าลืมนะครับ ตามไลน์แอดที่ท่านเห็น @hotsport เท่านั้นเลสเตอร์ซิตี้เรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้แล้วนะครับ โดย 3 นัดหลังสุดทีมจิ้งจอกสยามชนะ 2 เสมอ 1 ขยับขึ้นจากตำแหน่งบ๊วยนะครับ มาอยู่อันดับที่ 17 ตอนนี้มีอยู่ 11 แต้มจาก 12 นัดนะครับ ความพร้อมของเลสเตอร์จะไม่มีริคาโดเบเรล่ากับไรอันเบิร์ทานที่เจ็บยาวนะครับ ส่วนวิลฟรีดเอ็นดีดีกับจอห์นนี่อีแวนนะครับฟื้นเจ็บกลับมาซ้อมได้แล้วต้องรอเช็คสภาพความฟิตอีกครั้ง ส่วนผู้เล่นที่เหลือนะครับไม่มีปัญหาโดยคาดว่ากุนซือเบรนดัน โรเจอร์จะใช้ผู้เล่นส่วนใหญ่ที่เป็นชุดเดิมจากเกมนัดล่าสุดที่บุกไปถล่มวูฟแฮมตัน 4-0 นะครับแผงหลัง 4 คนใช้งานคาสตันเย่ ดานิเอล อามาตี วอลฟาร์ดและเจมส์จัสติน โดยมีบูบากาลีซูมาเล่ ยูริติเลมัน คีแนนดิบลีฮอลคุมเกมในแดนกลางนะครับ ส่วนเกมลุกจะเป็นหน้าที่ของฮาวิบาน เจมส์เมดิสัน และเจมี่วาร์ดี้ซึ่งปลดล็อกยิงประตูแรกของตัวเองในซีซั่นนี้ได้แล้วในเกมที่ผ่านมานะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังอันดับที่ 2 ของตารางคะแนนตอนนี้มีอยู่ 26 แต้มจาก 11 นัด ตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลอยู่ 2 แต้มนะครับ นั่นหมายความว่าหากทีมเรือใบสีฟ้าบุกไปปราบเลสเตอร์ซิตี้ได้สำเร็จในเกมนี้ พวกเขาจะแซงขึ้นไปครองจ่าฝูงชั่วคราวทันทีก่อนที่อาร์เซนอลจะลงสนามพบกับฟอเรสต์ในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้นะครับ ส่วนสภาพความพร้อมของเรือใบสีฟ้ามีเรื่องต้องให้กังวลเล็กน้อยโดย Erling Haland หัวหอกตัวเก่งเจ็บข้อเท้า และถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามหลังจากจบครึ่งแรกในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่บุกไปเสมอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 0-0 เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา หากฮาแลนด์นะครับหายไม่ทันคาดว่าจูเลียนอัลวาเรสหัวหอกอาร์เจนไตน์จะได้ลงล่าตะข่ายแทนนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับยังคงเป็นผู้เล่นแกนหลักชุดเดิมนำโดยลูเบนดิอาส ชูอัลคาเซโล โรดี้ ฟิลโฟเดน และเควินเดอบอยเลสเตอร์ซิตี้เรียกความมั่นใจกลับมาได้ไม่น้อยเลยนะครับหลังจากพวกเขาทำผลงานชนะ 2 เสมอ 1 จากการลงสนาม 3 นัดหลังสุด แถมยังเก็บคลีนชีทได้ทั้ง 3 นัด เรียกได้ว่าจิ้งจอกสยามตัวเดิมนะครับที่แฟนบอลคุ้นเคยได้กลับมาแล้ว ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ฟอร์มยังแข็งแกร่งนะครับถึงแม้นัดล่าสุดจะสะดุดบุกไปเสมอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในเกมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะพวกเขาได้การันตีเข้ารอบแน่นอนแล้วกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาจึงไม่ได้สั่งให้ลูกทีมเร่งเครื่องอะไรมากนักนะครับและเซฟแข้งหลักๆเอาไว้ลุยเกมลีกมากกว่า ส่วนการยกพลไปเยือน King Power Stadium ในเกมนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะไร้เงา Erling Haland ที่บาดเจ็บ ซึ่งส่งผลประสิทธิภาพให้กับเกมรุกลดลงแน่นอนนะครับ แต่ขุมกำลังที่เหลืออยู่ยังคงอันตราย ไม่ว่าจะเป็นแจ็คกิลลิตฟิลโฟเดนหรือเควินเดอบรอยน์สุดท้ายแล้วนะครับ เชื่อว่าทัพเรือใบสีฟ้าน่าจะบุกมากระชาก 3 แต้มกลับบ้านได้สำเร็จ พร้อมกับนั่งแท่นจ่าฝูงชั่วคราวได้สำเร็จนะครับ และผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้พ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์1-2 ฟันธงครับผม และเพื่อนๆแหละครับ มีความคิดเห็นกับ 2 ทีมนี้ยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดหน่อยนะครับ และก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hotsport ด้วยนะครับ และส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ